บทที่หนึ่งใน part ที่สี่ค่ะ มาต่อกันนะคะ คิดว่าเข้าใจนะครับ จริงๆนะ ท่านวาดภาพให้ผมรู้สึกว่าผมเข้าใจจริงๆ ฉันขอว่าต่อ ทีนี้ ความว่างที่โอบอุ้มทุกสรรพสิ่งนั้น คือสิ่งที่บางคนเรียกว่าพระเจ้า แม้จะไม่ถูกต้องนัก เพราะการพูดอย่างนั้น หมายความว่ามีสิ่งที่พระเจ้าไม่ได้เป็นอยู่ด้วย เหมือนกับบอกว่ามันคือทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ไม่รวมความว่าง แต่ฉันคือทุกสิ่ง ทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็น ดังนั้นคำอธิบายถึงตัวฉัน ในฐานะสิ่งมองไม่เห็นอันยิ่งใหญ่ สุญญตา หรือที่ว่างท่ามกลาง อันเป็นนิยามของพระเจ้าตามรหัสนัยยะตะวันออก ก็ไม่ได้ถูกต้องกว่านิยามในทางปฏิบัติแบบตะวันตกที่ว่า พระเจ้าคือทุกสิ่งที่มองเห็นได้ ผู้เข้าใจว่าพระเจ้าคือทั้งหมดและความว่างต่างหากที่เข้าใจถูกต้อง ในการสร้างสิ่งที่อยู่ที่นี่กับที่นั่น ขึ้นเพื่อให้พระเจ้ารู้จักตัวเองได้นั้น ณ ห้วงแห่งการระเบิดภายในครั้งใหญ่ พระเจ้าได้สร้างสัมพันธภาพขึ้น นับเป็นของขวัญยิ่งใหญ่ที่สุดที่พระเจ้าได้มอบให้ตัวเอง ดังนั้น ความสัมพันธ์จึงเป็นของกำนัลยิ่งใหญ่ที่พระเจ้ามอบให้เธอด้วย ซึ่งเราจะพูดถึงภายหลัง จากความว่างก่อให้เกิดเป็นทุกสรรพสิ่ง คืออุบัติการณ์ทางจิตวิญญาณที่สอดคล้องทั้งหมด โดยบังเอิญกับสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ของเธอเรียกว่า ทฤษฎีบิ๊กแบง เมื่อธาตุทุกกลุ่มพุ่งกระจายออก เวลาจึงถือกำเนิดขึ้น เพราะเริ่มแรกสิ่งสิ่งหนึ่งอยู่ที่นี่ จากนั้นก็ไปยังที่นั่น ส่วนเวลาก็วัดได้จากการเดินทางจากที่นี่ไปยังที่นั่น ขณะที่ส่วนต่างๆ ซึ่งมองเห็นได้เริ่มอธิบายตัวเองโดยอ้างอิงกันและกัน ส่วนที่มองไม่เห็นก็ทำอย่างนั้นเหมือนกัน พระเจ้ารู้ว่าเพื่อให้รักดำรงอยู่ได้ และเพื่อจะรู้จักตนเองว่าเป็นรักอันบริสุทธิ์ ด้านตรงกันข้ามของความรัก จะต้องดำรงอยู่ด้วยเช่นกัน พระเจ้าจึงสมัครใจสร้างขั้วที่ยิ่งใหญ่ขึ้น ซึ่งสิ่งตรงข้ามกับความรักอย่างที่สุด คือทุกสิ่งที่ไม่ใช่ความรัก ซึ่งเวลานี้เราเรียกว่า ความกลัว วินาทีที่ความกลัวอุบัติขึ้น รักจะมีอยู่ในฐานะ สิ่งที่สามารถมีประสบการณ์ถึง นี่คือกำเนิดแห่งทวิภาวะระหว่างรัก และขั้วตรงข้ามรัก ซึ่งมนุษยชาติอ้างถึงในปรัมปราคติทั้งหลายว่าเป็นกำเนิดมาร การตกสวรรค์ของอาดัม การขบฏของซาตานและอื่นๆ เมื่อเลือกอุปมารักอันบริสุทธิ์ให้เป็นคุณลักษณะของสิ่งที่เธอเรียกว่าพระเจ้าแล้ว เธอก็ได้เลือกอุปมาความกลัวอันชั่วร้ายให้เป็นสิ่งที่เรียกว่ามาร บางคนบนโลกได้สร้างตำนานเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ละเอียดละออขึ้น เต็มไปด้วยฉากสงครามและการสู้รบ กองทัพทวยเทพและนักรบปีศาจ การต่อสู้ระหว่างธรรมะและอธรรม ความสว่างและด้านมืด ตำนานปรัมปราดังกล่าวคือ ความพยายามของมนุษย์ในยุคแรกๆ ที่จะทำความเข้าใจและบอกเล่าแก่ผู้อื่นด้วยวิธีที่พวกเขาจะเข้าใจได้ นี่เป็นปรากฏการณ์แห่งจักรวาล ซึ่งวิญญาณของมนุษย์รับรู้ในส่วนลึก ทว่าเป็นสิ่งที่จิตใจแทบนึกคิดจินตนาการไม่ออก การทำให้จักรวาลแบ่งตัวออกเช่นนี้ พระเจ้าได้สร้างด้วยพลังงานบริสุทธิ์ ทุกสิ่งที่ดำรงอยู่กระทั่งบัดนี้ขึ้น ทั้งสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็น พูดอีกอย่างคือ ไม่เพียงจักรวาลทางกายภาพได้ถูกสร้างขึ้น แต่จักรวาลที่เหนือกว่ามิติทางกายภาพ ก็เกิดขึ้นเช่นกัน ส่วนหนึ่งของพระเจ้าซึ่งสร้างอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือของสมการ ทั้งหมด สแลช ความว่าง นี้ได้ระเบิดออกเป็นหน่วยย่อยนับไม่ถ้วนจำนวนอนันต์ หน่วยพลังงานเหล่านี้เองที่เธอเรียกว่า จิตวิญญาณ บางตำนานความเชื่อทางศาสนาของเธอระบุว่า พระบิดามีบุตรแห่งจิตวิญญาณมากมาย สิ่งนี้คล้ายคลึงกับประสบการณ์ของมนุษย์ เกี่ยวกับการเพิ่มทวีของชีวิต ซึ่งดูเหมือนเป็นทางเดียวที่คนหมู่มากจะเข้าใจแนวคิดการอุบัติขึ้นอย่างฉับพลัน หรือการมีอยู่ในทันใดของบรรดาจิตวิญญาณมากมายเหลือคณาแห่งอาณาจักรสวรรค์ ในกรณีนี้ ตำนานหรือปรัมปราคติของเธอก็ไม่ได้ห่างไกลจากความจริงสูงสุดนัก เพราะตามนัยยะของจักรวาลแล้ว ดวงวิญญาณนับอนันต์ ซึ่งประกอบขึ้นจากคุณสมบัติทั้งหมดที่เป็นฉันก็คือบุตรของฉันนั่นเอง จุดมุ่งหมายอันศักดิ์สิทธิ์ของฉันในการแบ่งตัวเองคือ เพื่อสร้างด้านต่างๆของฉันขึ้นมาให้มากพอที่ฉันจะได้รู้จักตัวเองเชิงประสบการณ์ มีอยู่ทางเดียวที่ผู้สร้างจะมีประสบการณ์ถึงตัวเองในฐานะผู้สร้าง นั่นก็คือ ฉันต้องสร้าง ฉันจึงมอบพลังอำนาจในการสร้างสรรค์แก่ส่วนต่างๆ ที่มีจำนวนเหลือคณาของฉัน นั่นคือ แก่บุตรแห่งจิตวิญญาณทุกคนของฉัน ซึ่งเป็นพลังเดียวกับที่ฉันมี นี่คือสิ่งที่หลายศาสนาของเธอหมายถึง เมื่อพวกเขากล่าวว่าเธอถูกสร้าง เหมือนและตามอย่างพระฉายาลักษณ์ของพระเจ้า ไม่ได้หมายความอย่างที่บางคนบอกว่าร่างกายของเราเหมือนกัน แม้ว่าพระเจ้าจะเนรมิตร่างได้ทุกรูปแบบตามวัตถุประสงค์เฉพาะ แต่หมายความว่าแก่นแท้ของเราเป็นอย่างเดียวกัน เราประกอบด้วยสิ่งเดียวกัน มีคุณสมบัติและความสามารถแบบเดียวกัน รวมทั้งความสามารถที่จะสร้างความจริงทางกายภาพขึ้นจากความว่างเปล่า บุตรแห่งจิตวิญญาณของฉันเอ๋ย จุดมุ่งหมายของฉันในการสร้างเธอขึ้น ก็เพื่อให้ฉันได้รู้จักตนเองในฐานะพระเจ้า ไม่มีหนทางอื่นที่จะทำได้ นอกจากผ่านทางเธอ จึงอาจพูดได้ว่า และเคยพูดมาหลายครั้ง จุดมุ่งหมายที่ฉันมีต่อเธอคือ เธอควรรู้จักตัวเองในฐานะพระเจ้า นี่อาจฟังดูง่ายและน่าอัศจรรย์ ทว่าค่อยๆซับซ้อนขึ้น ด้วยว่ามีทางเดียวที่เธอจะรู้จักตัวเองว่าเป็นฉัน นั่นคือเธอต้องรู้จักตัวเองว่าไม่ใช่ฉันก่อน ลองทำความเข้าใจตามนี้ก่อน พยายามตามให้ทัน เพราะตรงนี้ค่อนข้างซับซ้อน พร้อมหรือยัง ครับ คิดว่านะ ดี จำไว้ เธอถามหาคำอธิบายนี้ และรอมาหลายปี เธออยากได้คำตอบสำหรับคนธรรมดา ไม่ใช่แบบลัทธิอภิธรรมหรือทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ ครับ ผมรู้ครับว่าผมถามอะไรไปบ้าง และเมื่อเธอถาม เธอจะได้รับคำตอบ ทีนี้เพื่อให้ง่ายขึ้น ฉันจะใช้แบบจำลองตามปรัมปราคติที่ว่า เธอคือบุตรของพระเจ้า เป็นฐานการพูดคุยของเรา เพราะเธอคุ้นเคยดีและไม่ห่างจากความจริงในหลายทาง เพราะฉะนั้น กลับไปยังจุดที่ว่า กระบวนการรู้จักตนเองจะสัมฤทธิ์ผลอย่างไร วิธีหนึ่งที่ฉันจะให้บุตรแห่งจิตวิญญาณรู้ว่า พวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของฉันคือ เพียงบอกออกไป และฉันก็ทำอย่างนั้นด้วย แต่เธอเห็นไหมว่า มันยังไม่พอสำหรับจิตวิญญาณที่เพียงจะรู้จักตัวเองในฐานะพระเจ้า หรือรู้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้า หรือเป็นบุตรของพระเจ้า หรือทายาทแห่งอาณาจักรสวรรค์ หรืออะไรก็สุดแต่เธอจะเลือกใช้ตามคติความเชื่อของเธอ อย่างที่อธิบายไป การรู้กับการมีประสบการณ์นั้นไม่เหมือนกัน จิตวิญญาณปรารถนาจะรู้จักตนเองเชิงประสบการณ์ เหมือนที่ฉันปรารถนา การตระหนักรู้เชิงความคิดยังไม่พอสำหรับเธอ ฉันจึงคิดอุบายขึ้น เป็นความคิดที่พิเศษสุดในจักรวาล และเป็นการร่วมมืออันน่าตื่นเต้นที่สุด ฉันใช้คำว่าร่วมมือเพราะว่า เธอทุกคนร่วมอยู่ในแผนการนั้นกับฉัน ในแผนการนั้น เธอในฐานะจิตวิญญาณบริสุทธิ์ จะเข้าสู่จักรวาลกายภาพที่เพิ่งสร้างขึ้น เช่นนี้เพราะโลกกายภาพเป็นทางเดียวที่เธอมีประสบการณ์ถึงสิ่งที่เธอรู้เชิงแนวคิด ที่จริงแล้วนั่นคือเหตุผลที่ฉันสร้างจักรวาลทางกายภาพ และระบบสัมพันธภาพที่ขับเคลื่อนมันขึ้น รวมถึงสิ่งอื่นๆทั้งหมด ในจักรวาลทางกายภาพ เธอผู้เป็นบุตรแห่งจิตวิญญาณของฉัน จะสามารถมีประสบการณ์ถึงสิ่งที่เธอรู้เกี่ยวกับตัวเอง แต่อันดับแรก เธอต้องได้รู้สิ่งตรงข้ามเสียก่อน อธิบายอย่างรวบรัดก็คือ เธอไม่อาจรู้ว่าตัวเองสูง จนกว่าจะรู้จักเตี้ย เธอไม่อาจมีประสบการณ์ที่เรียกว่าอ้วน จนกว่าเธอจะรู้จักผอม เมื่อดึงขึ้นสู่ตรรกะขั้นสูงสุดก็คือ เธอไม่สามารถมีประสบการณ์ว่าเธอคือใคร จนกว่าเธอจะเผชิญกับสิ่งที่ไม่ใช่เธอ นี่คือจุดมุ่งหมายของทฤษฎีสัมพันธภาพ และทุกชีวิตทางกายภาพ สิ่งที่ไม่ใช่ตัวเธอนี้เอง ทำให้ตัวตนของเธอได้รับการนิยาม ในการรู้ขั้นสุดยอด หรือการรู้จักตนเองในฐานะผู้สร้าง เธอไม่สามารถมีประสบการณ์ถึงตัวเองในฐานะผู้สร้าง จนกว่าเธอจะสร้างบางสิ่งขึ้น แต่เธอไม่อาจสร้างตัวเองได้ จนกว่าเธอจะไม่เป็นตัวเองเสียก่อน ในความหมายหนึ่งคือ เธอต้องไม่เป็นเสียก่อนเพื่อที่จะเป็นได้ ตามทันไหม คิดว่านะ งั้นไปต่อ แน่นอน ไม่มีทางที่เธอจะไม่เป็นตัวตนที่เธอเป็นจริงๆ เธอเป็นอย่างนั้นอยู่เอง เป็นจิตวิญญาณบริสุทธิ์และสร้างสรรค์ เธอเป็นมาเสมอ และเป็นเช่นนั้นตลอดไป ดังนั้น เธอจึงทำสิ่งที่ดีที่สุดขั้นต่อไปคือ ทำให้ตัวเองลืมเลือนว่าตัวเธอที่แท้จริงคือใคร เมื่อเข้าสู่โลกกายภาพ เธอละทิ้งความจำเกี่ยวกับตัวเอง ซึ่งทำให้เธอมีโอกาสเลือกที่จะเป็นตัวตนที่แท้จริง แทนที่จะตื่นขึ้นมาพบความจริงนี้เลยทำนองนั้น การเลือกจะเป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้า แทนที่จะเพียงถูกบอกเฉยๆนี้ ทำให้เธอมีประสบการณ์ถึงตัวเองในฐานะผู้มีสิทธิ์เลือกโดยสมบูรณ์ ซึ่งตามนิยามก็หมายถึงพระเจ้า แล้วเธอจะมีทางเลือกให้กับบางสิ่งได้อย่างไร ถ้าไม่มีสิ่งใดให้เลือก ไม่มีทางที่เธอจะไม่เป็นบุตรของฉัน ไม่ว่าเธอจะพยายามแค่ไหน แต่ว่าเธอลืมได้ เธอเป็นอย่างที่เป็นมาเสมอ และจะเป็นตลอดไป อนูศักดิ์สิทธิ์จากบูรณภาพอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นส่วนหนึ่งของพระวรกาย นี่เองทำให้การกลับมารวมตัวกับสิ่งทั้งหมด หรือการกลับสู่พระเจ้า เรียกว่าการรำลึก แท้จริงก็คือ เธอเลือกกลับไปเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เธอเป็นจริงๆอีกครั้ง หรือเลือกผนวกกับส่วนอื่นๆของเธอ เพื่อจะมีประสบการณ์ถึงทั้งหมดของตน ซึ่งก็คือทั้งหมดของฉันนั่นเอง ภารกิจของเธอบนโลกจึงไม่ใช่การเรียนรู้ เพราะเธอรู้อยู่แล้ว แต่คือการจดจำให้ได้ว่า ตัวตนที่แท้จริงของเธอคือใคร และจดจำว่าคนอื่นที่เหลือคือใครด้วย นี่คือเหตุผลที่ภารกิจสำคัญอีกอย่างของเธอ คือการเตือนความจำให้ผู้อื่นหวนระลึก เพื่อให้พวกเขาได้จดจำและกลับไปเป็นส่วนหนึ่งของทั้งหมดเช่นเดียวกับเธอ คุรุทางจิตวิญญาณผู้สูงส่งทุกคนก็ทำอย่างนั้น นี่คือจุดมุ่งหมายเดียวของเธอ พูดอีกอย่างคือว่า นี่เป็นจุดมุ่งหมายของวิญญาณเธอ พระเจ้า มันเข้าใจง่ายจัง แล้วก็สมเหตุสมผล มันอธิบายได้สอดคล้องไม่มีขาดไม่มีเกิน อยู่ๆมันก็ชัดเจนเหมาะเจาะ ผมเห็นแล้ว ภาพที่ไม่เคยนำมาต่อเข้าด้วยกันก่อนหน้านี้ ดีแล้ว ดีแล้ว นั่นล่ะวัตถุประสงค์แห่งการพูดคุยของเรา เธอร้องขอคำตอบจากฉัน และฉันก็สัญญาจะมอบให้ เธอจะนำการพูดคุยนี้ไปพิมพ์เป็นหนังสือ เธอจะนำคำพูดของฉันส่งถึงผู้คนมากมาย มันเป็นส่วนหนึ่งในภารกิจของเธอ ตอนนี้เธอมีคำถามมากมาย มีเรื่องต้องสืบค้นหลายอย่างเกี่ยวกับชีวิต เราได้วางรากฐานไว้แล้ว ได้ปูพื้นสำหรับทำความเข้าใจเรื่องอื่นๆอีก ไปคำถามอื่นกันต่อ และไม่ต้องกังวล หากเธอไม่ค่อยเข้าใจบางอย่างที่เราพูดคุยกัน เธอจะค่อยๆกระจ่างในไม่ช้า มีหลายเรื่องที่ผมอยากจะถามท่านมากมายไปหมด ผมว่าผมควรเริ่มจากคำถามข้อใหญ่สุด และมองเห็นชัดเจนที่สุดเช่น ทำไมโลกถึงเป็นอย่างนี้ จากบรรดาคำถามทั้งหมดที่มนุษย์ร้องถามพระเจ้า นี่เป็นข้อที่ถูกถามบ่อยที่สุด มนุษย์ตั้งคำถามนี้นับแต่เริ่มต้นกาลเวลา เธออยากรู้มาตั้งแต่วินาทีแรก จนถึงบัดนี้ว่า ทำไมถึงต้องเป็นอย่างนี้ รูปแบบดั้งเดิมของคำถามพวกนี้ก็เช่นว่า หากพระเจ้าสมบูรณ์แบบและทรงเป็นความรักแล้ว ทำไมพระองค์ถึงปล่อยให้เกิดโรคระบาด ทุกพิบัติภัย สงครามและโรคภัย แผ่นดินไหว ทอร์นาโด เฮอริเคน หรือภัยธรรมชาติอื่นๆ รวมทั้งความรันทดหมดหวังในมวลมนุษย์ และความวิบัติทั้งหลายในโลก คำตอบของคำถามเหล่านี้อยู่ในความลี้ลับลึกล้ำของจักรวาล และในความหมายสูงสุดของชีวิต ฉันจะไม่แสดงความดีของตัวเอง โดยสร้างเพียงสิ่งที่เธอบอกว่าสมบูรณ์แบบรายรอบตัวเธอ ฉันจะไม่แสดงความรักของฉัน โดยไม่เปิดโอกาสให้เธอแสดงความรักของเธอออกมาด้วย อย่างที่อธิบายไป เธอไม่อาจแสดงความรักได้จนกว่าเธอจะสามารถแสดงความไม่รักก่อน สิ่งหนึ่งไม่อาจมีอยู่โดยปราศจากสิ่งตรงกันข้าม ยกเว้นแต่ในโลกปรมัตถ์ แต่ในโลกปรมัตถ์ยังไม่เพียงพอต่อเธอและฉัน ฉันอยู่ที่นั่นในนิจกาล ซึ่งเป็นที่ที่เธอจากมาเช่นกันสำหรับวันนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ติดตามต่อในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ